สวัสดีค่ะ วันนี้หนูโชคดีจังเลย วันนี้หนูจะมากินไก่นึ่งที่ไร่สินประสิทธิ์ค่ะ
ตอนนี้นะคะพ่อเราก็ได้นึ่งไก่สมุนไพรให้พวกเรากินนั่นเองค่ะ เป็นไก่บ้านตะนาวศรีนะคะ จากไร่สินประสิทธิ์ค่ะเดี๋ยวเรามากินกันเลย นี่ยัวยัวจ้า เป็นน่องไก่นะคะ จิ้มกันเลย เอาแกนจิ้มเลย
อีกอันหนึ่งจิ้มไหนก็ได้ลูก อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ